ตกปลากดกันเหมือนเดิมฮะ กับเหยื่อกระปุกขาวเหมือนเดิมฮะ วันนี้ก็มีตัวกินฮะแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวเล็กเยอะ โตนะ เนี่ย ตัวไม่โตฮะ กินดีนะฮะหย่อนตามพุ่มเนี่ยฮะได้เรื่องนะฮะแต่ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวเล็กๆเยอะ ใส่เยอะลงไป ขอนิดนึง โอ้โหโดนฮะตัวนี้โอ้ยตัวสวยฮะนี่ หย่อนปุ๊บกินปั๊บหย่อนปุ๊บกินปั๊บฮะเหยื่อผมฮะได้เรื่องฮะ ถ้ามีตัวนี่โดนแน่นอน เนี่ย ตัวงามๆฮะ เหม็นมือกันแบบนี้เลยฮะ ต่อไป ขอน้ำ รอฮะ ไปเจอบางจุดนี่บางจุดนี่ย่อนกินย่อนกินย่อนกินนะฮะบางจุดก็บางตัวหน่อยฮะ พอมันบางตัวเราก็ย้ายจุดไปเรื่อยๆฮะ หมายสวยฮะแต่ตัวปลาไม่ค่อยใหญ่ มีสองตัวหรือเปล่าตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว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 โดนโอ้โหหลุด ฮ่าฮ่า ไม่ได้เรื่องนะ ไม่ใช่อาหารของเราตัวที่หลุด แม่ตัวสวยอยู่นะฮะเมื่อกี้นี่ ไป น่าจะมีสักตันนะฮะตัวใหญ่ ในถังที่ผมนั่งนี่ก็ เยอะพอสมควรนะแต่ตัวตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวใหญ่นี่มันเลย แต่พอมันไม่ค่อยตอดแล้วก็ย้ายหมายฮะย้ายขยับลงไปเรื่อยๆฮะ มีตอดนะแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ฮะตัวเล็กอะ เดี๋ยวไปจูดูในจุดอื่นต่อฮะไปฮะ ลองดูในจุดนี้มั้งฮะ ลองเข้าป่ามั้งฮะ จัดไป กิ่งไม้เยอะเลยมั้ง หยอดไปฮะ นั่งไปถนัดนะ ว่า เอาแล้ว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 ผมไม่โตฮะปลา ปลาโต ไม่อยู่หลุด หลุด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 วัดไม่ติดฮะ วัดไม่ติด จะได้กี่ตัวฮะภูมินี้ฮะ จ้าหนึ่งมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งนี่ฮะ ตัวงามฮะ ต่อเนื่องเลยฮะ แม่ หย่อนไปก็กินเลยแต่ ตัวมันปลามันไม่ตัวไม่ใหญ่ฮะ ไม่อยู่ เบ็ดเราก็เบ็ดไม่ดีด้วยฮะเบ็ด ได้นะหยิบกล่องเบ็ดผิดมา หย่อนกินหย่อนกินครับปลาแต่ว่า ตัวมันไม่ใหญ่ฮะ เนี่ยตอดหย่อนตอดหย่อนตอด ตัวใหญ่เนี่ยโอ้โหก็กลับไม่ไหวฮะ ตอดตัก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  ปัก หลอกกินเหยื่อนี่นะ หลอกกินเหยื่อเราเขาแล้ว ไปย้อนไป ดินใช่ได้ เหยื่อค้างแล้วมั้ง เหยื่อค้างยอดไม้ ตะกั่วถึงดินแต่ว่าเบ็ดนี่อยู่ยอดฮะ เนี่ยตอดดีมาก เนี่ย เนี่ยเนี่ย ไม่ใหญ่อะ ไม่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนตอนผมไม่ถ่ายนี่วัดเอาวัดเอาฮะบางทีเป็นสิบตัวนะสิบตัวติดติดเนี่ย ตอนถ่ายนี่มันเขินหรือยังไงฮะ ตัก ไม่อยู่อะ ยอด จัก เข้าป่าไปเลยฮะ ขาดครับผม ไปดูที่อื่นตา ก็ลองมาดูในจุดนี้ฮะอีกจุดหนึ่งฮะ มีตัวหรือเปล่า หย่อนลงไปฮะ น้ำน้ำสวยฮะ น้ำไม่ลึกมาก ตัวหรือเปล่า ส่วนในป่าลุกได้เปล่า ตัวหรือเปล่า มีฮะ มีฮะมาแล้วฮะ นี่ตัวงามฮะนี่ฮะ สวยๆกันเลยทีเดียว อ่านึกว่าจะไม่มีฮะ อ่าดินดิน นี่ฮะ สวยๆฮะ เหม็นมือกันหน่อยฮะ ตอดเนี่ยตอดเล่นฮะตึ๊กโดนฮะ เอาหลุดโอ้โห ตัวสวยเลยฮะ แม่ อะไรครับเนี่ย แม่ตัวดีเลยฮะ แม่ จะหลุดบ่อยสิเลิก จุดหนึ่งมันจะมีตัวงามๆอยู่ประมาณตัวสองตัวสามตัวฮะเพราะนั้นก็ตัวเล็กเข้าแล้ว ตัวใหญ่จะกินกินแรกๆเลยฮะ ตัวเมื่อกี้ที่หลุดก็น่าน่าจะเป็นไซส์นี้นะฮะเมื่อกี้นี้ ดึงพอได้ฮะ ไม่อยู่ฮะแม่ ดูกันยาวๆฮะ เรียกหน่อยเรียกหน่อย อยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่ มันเป็นยังไงอ่ะ ทำยังไงดีเอ่ยพี่น้องๆฮะ ป่ามันเขินฮะ ป่ามันเขิน ลมก็แรง เหยื่อมันค้างอยู่ข้างบน ว่าปลาไม่ตอด เหยื่อค้างกิ่งไม้เบ็ดเกี่ยวอะ เอ้า มาอยู่อะ มันจะหลุดอะ นี่ฮะ สายนี้ก็โอเคแล้วฮะสำหรับ วันนี้ฮะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมี ตัวเล็กมันเยอะกว่าฮะตัวเล็ก ตัวใหญ่ไม่ค่อยเจอเลยวันนี้ ผมว่าตกไม่ใช่คลองใหญ่นะเป็นคลองย่อยจากประตูน้ำเล็กๆปลากดไม่ค่อยใหญ่ครับพี่นี่ หย่อนไปนี่เอาเลยฮะหย่อนไปนี่เอาเลยตึ๊ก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 ตัวไม่โตฮะ นั่งจนดำมาแล้ว ตัวก็ดำพออยู่แล้ว เฮ้อ เหนื่อยใจเจ๊ง ปลากดน้อย เรียบร้อยเข้าป่าไปแล้วขาดค่ะ เนี่ยมันเปลืองเบ็ดนะตกในป่า ไปดูจุดใหม่กันดีกว่า ตัวไหม ตัวไหม มีทุกที่แต่ตัวโห กินแต่เยอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ตัวนี้ ไอ้ อุ้ยใหญ่ ทำไมเป็นอย่างนี้ เป็ดเล็กไปหรือเปล่า น้อย ไอ้งามๆอ่ะ ตัวโตไปในโหมด ตัวเล็กกินเหยื่อหมดเออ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 เงย โอ้โหโดนเลยหย่อนไปก็จ้าเขาให้ นี่ฮะ ตัวงามๆฮะ หย่อนไปใส่ปากเลยมั้งฮะบลัวเลย หย่อนไปปั๊บเลย สู้ในป่าไม่ได้ฮะในป่า เอาดีกว่า สองตัวมานี่ อีกสักเหยื่อ ไปย้ายหมายกันต่อ ปลาเล็กหรือเปล่า แถมแถมแถมให้ ตอดดีฮะสุดยอดเลย หย่อนเป็นตอดหย่อนเป็นตอดแล้วตัวไม่ใหญ่ อือฮะดึงแรงเลยตัวนี้ ไม่อยู่ฮะ ดึงสายลูดเลยครับลื้ด เล่นเหยื่อแล้วจืดไปเลยฮะ เอาให้ได้ฮะ นี่แหละหลอกกินเหยื่อเรา นี่ฮะย้อนไปก็ใส่เลยนี่ ตัวงามฮะ ใส่ถังใส่ถัง ปั๊บ มีอีกไหม มีฮะมีฮะ เล่นเหยื่อยุบยับยุบยับอยู่ฮะ ตัวไม่โตหรือเปล่า โตไปดูหมายต่อไป มาลองใช้นี่มั้ง ตัวหรือเปล่าเอ่ย ตัวหรือเปล่าเอ่ย ขยะเยอะไหมเอ่ย น้ำแรง นั่นเลย กิ่งไม้เยอะ เหลืองเท่านี้ กิ่งไม้เยอะมาก กิ่งไม้เยอะมาก มีเรื่องซะมั่งเออกิ่งไม้เยอะมากเลย เออ มาพอดีฮะโอ้โหแอบกินแต่เมื่อไหร่ฮะนี่ ตัวงามฮะ อ้อยยา มันแอบกินแอบกิน อายุอะไรมันยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ฮะ แอบกินอย่างนี้ไม่ได้นะ น้ำแรง น้ำแรงมาก น้ำแรงตกยาก น้ำแรงน้ำแรง อ่าผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วฮะก็ วันผลงานวันนี้ฮะ ได้ประมาณนี้ฮะ ตัวเล็กเยอะฮะไม่ค่อยมีตัวใหญ่ฮะ ก็พอสมควรนะ นี่ ตัวสวยๆก็มีฮะแต่ตัวส่วนมากจะเป็นตัวเล็กฮะ ก็ยังไงขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับช่องกล้วยคนหาปลานะฮะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ ไปกันฮะ